กดตี้กับพี่ได้ไหมได้ครับผม ยังรอพี่ว่างเลยเนาะเราแบบได้ไว้หลังแบบ หลัง stream ครับ
Heroes attack!
เดี๋ยวผมเจอแรบบิทมาวันนี้ผมจะมาสอน offlane แบบหมด offlane แมตช์แรกแล้ววอร์มมันมึนๆเลยครับ ปิงขึ้นรัวๆแล้วนะหลุดแน่เลย ตาย ครับ
First K O.
ต้องใช้ร่างตัวใหญ่เป็นประโยชน์ แรงมากครับต้นเกมแอนท์แมน เดี๋ยวเพิ่มแผ่นนี้ให้พี่อันตัดนะ นานนานทีจะได้เล่น offlane นะครับ
Huh. Should I get big or small?
เนี่ยหนึ่งนาทีเราก็มาเอามาตีเนี่ยครับ ตีนกครับตี ตีอวกาศครับ ตียานตียาน เดี๋ยวกดดันเลนได้เลยครับ ตัวใหญ่ได้ก็แปลงไปเลย
Enemy hero missing.
Have I introduced you to my million little friends?
เดี๋ยวพี่อย่าบูทเออขึ้นต้องขึ้นราชามาด้วยกันดิ ขึ้นราชามาด้วยกันสองคน ดูโอโมบูทนะครับ ดูโอ น้องโมน้องบูทนะ เดี๋ยวไม่ต้องไปกลัวมันนะเราตัวใหญ่เราเก่งครับ
Hey, watch where you're stepping.
ต้องไปกลัวครับ เขาจะตายแล้วเห็นไหม แล้วก็ไปเอาเลือดหลังป้อม เจมจีเล่นวินโดว์ใช่ไหม แต่ว่าพี่เหงาครับ อยากมีคนระบาย น้องโมวะน้องโบ น้องโมอะ แชมปี้เล่นนามอ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณศิริชัยนะครับ สตาร์ลอดเมื่อวานลืมถามเขาว่าใช้รูนอะไรครับ หรือสอนใช้รูนก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวจบตอนนี้ผมเปิด เปิดมันนี้ให้ดูครับ เนี่ยถ้าเรากดเลนได้เราก็ไปดักคลิปหลังป้อมก็ได้ครับ เราเก่าอยู่แล้วนะ สไตล์เราเก่าอยู่แล้ว กดเลนได้เราก็ไปครับ ไม่จำเป็นต้องไปกดเลนเยอะ เนี่ยเคลียร์ไว้เสร็จเราก็ไปกลางก็ได้ครับ ไปแย่งเงินตรงกลาง เพราะเมจเขาไปข้างล่างนะ
An enemy hero has been defeated.
เนี่ยทอจะวิ่งไล่ผมนะเขาเสียคลิปสองสามตัวแล้ว เราที่เราตัดคลิปก่อนเลยเราก็ได้คลิปกลางแล้ว
Retreat.
ได้เงินได้เวลนิดหน่อยครับไปข้างบนต่อเหมือนเดิม ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดียี่สิบเก้าคนด้วยนะครับ
Victory streak.
เนี่ยเพื่อนไม่เวทกันเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปก็ได้ครับเสียเวลา แต่จริงๆควรจะไปนะครับ แต่ผมดูแล้วยังไงก็ไหวครับเลยไม่ไปดี กว่า
Double K O. Rampage.
นะครับเปิดอันติตีป้อมเลยครับ เรายืนเลนชนะแล้ว วันดับเบิลอเขาเข้าตอนไหนครับ คืออะไรครับ
An enemy turret has been destroyed.
ตัวใหม่ เหรอ เนี่ยป้อมแตกไวมากครับสามนาทีกดเลนได้ อันติมดเสร็จมันก็ไอ้นี่แหละ กลับเข้าตัวก็ได้เลือดด้วยนะ เนี่ยเราก็มายืนหาเลนทำครับเข้ากลางก็ได้ครับ เมจเราไปล่างก็ พยายามเคลียร์คลิป
An enemy hero has been defeated.
กลางให้เพื่อนครับ
An enemy hero has been defeated.
เราได้เงินได้เวลด้วย
An enemy turret has been destroyed.
เนี่ยแรงมากครับเราก็ไปบนต่อ หรือไม่ก็มันลองมาช่วยเพื่อนเอาเสือก็ได้นะครับ
Attack.
ไปไหนเพื่อน ทำไมไม่เอาเสือ
Enemy hero missing.
อ่าทอหลุดครับทอหลุด
Amazing!
พระเจ้าของมาเวลอ่ะพี่ ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับตัวต่อไปผมยังไม่รู้เลยมันตัวอะไรมันคือแบบเอ้ยผมรู้ว่าแต่มันไม่รู้ว่ามันคือตำแหน่งอะไรนะครับมีใครรู้ไหม
Attack Leviathan!
แบบมันมาลองทายๆกันปะ
An enemy turret has been destroyed.
ผมให้ผมอยากให้มันเป็น fighter มากเลย เพราะ fighter ไม่ได้เข้าหลายตัวแล้ว เข้าแต่ mage อะ mage กับ support Daredevil เข้ามาก็ไม่ค่อยเก่ง ลีโอโหดจูโหดจริงๆ
An enemy hero has been defeated. Double K O. Victory streak.
แล้วก็ป้อมเลย เนี่ยเราตีป้อมแป๊บเดียวเป็นตัวใหญ่ มีบัฟเสือด้วย
An enemy turret has been destroyed.
เจอแชมเปี้ยนที่สองที่สองของเซิร์ฟนะครับ
An enemy turret has been destroyed.
สวัสดีสามสิบสี่คนนะครับสวัสดีวันหยุดนะครับ
An enemy turret has been destroyed.
ฝากกดติดตามด้วยนะ ผมฝากช่อง YouTube ด้วยครับผมปักหมุดไว้แล้ว
So, we have a plan here, right?
ก็ แหลกๆหน่อยนะครับ
Incredible!
เนี่ยตีป้อมได้แล้วก็ตีครับ
I meant I.
เกมเรานำเยอะแล้ว
An enemy turret has been destroyed. Double K O.
เราดูแชมปี้ครับผมศูนย์ศูนย์สามนะครับอันดับสองของเซิร์ฟนะ
Amazing! Shut down.
ปิงขึ้นรัวๆผมกลัว stream หลุดมากเลย
Should I get big or small?
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed.
งั้นเราเล่นเกมไวเลยครับหกนาทีไปข้างบนต่อนะครับ เดี๋ยวจริงสบายนะดวงดาวมาเจอจอมราชันครับได้ดาวฟรีเลย
Have I introduced you to my million little friends?
Hold on, I'll support you.
Wait till you see this!
Legendary!
เล่นแมนทิสป่าให้ดูหน่อยครับคุณการเล่นมันเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้จริงๆครับเอาตัวที่มันเป็นไปได้นะ มันเล่นได้ครับแต่มัน เอาไปเล่นจับคู่ครับถ้าจับคู่ธรรมดาผมเล่นให้ได้ครับนี่ลงแรงนะครับ ผมชอบแบกแนวอยู่แล้วได้ครับ ไม่เคยขัดอยู่แล้วแต่เราผมเล่นจับคู่นะไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันครับรอไปก่อน
An enemy turret has been destroyed.
มันจะตีใครเข้าผมผมนึกกำลังนึกภาพแมนทิสป่าอยู่เนี่ยมันจะตีใครเข้า
Legendary!
ต้องออกของอะไรยังไง
Double K O.
Nobody's ready for this!
เนี่ยเกมเรานำเยอะครับเราก็จบเกมไปเลยครับไม่ต้องไปเล่นเยอะครับ เล่นเกมใหม่ดีกว่า
An enemy hero has been defeated.
เพราะแมตช์นี้มันไม่มันแหละ โอเค เล่นได้ครับแต่แมตช์นั้นคือวัดดาวตัวเอง <laughs> อยากกดดักบ้างครับเออผมอยากเจอมากเลยเนี่ยไอเซฟิรอสกับไอจูเบลลี่นะครับเขามาอยู่ฝั่งผมทำไมก็ไม่รู้ แชมปี้มากดตอนนี้ก็ดิ เลยโดนไปเลย